สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนายศักรินทร์ ภูละมุลผู้อำนวยการโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาแนะนำ ในส่วนของการทำระบบตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์นะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงของการ ปิดภาคเรียนพอดีซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับ นักเรียนหรือว่าผู้ปกครอง ที่จะเข้ามาทำการตรวจสอบผลการเรียนของตัวเอง ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับซึ่งระบบที่ผมจะพาดำเนินการ จัดทำนี้นะครับจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับ2อย่างนะครับ ส่วนที่1ก็คือโปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียนหรือว่า SchoolMIS รู้จักไหมครับ น่าจะรู้จักเนาะโรงเรียนสังกัดสพป.ต่างๆอย่างเช่นโรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจะได้ดำเนินการจัดทำระบบนี้อยู่เป็นประจำทุก ปีการศึกษาอยู่แล้วนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเว็บไซต์นะครับอาจจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนนะแบบนี้นะครับที่เราไปจดโดเมนโรงเรียนไหนมีเว็บไซต์ของโรงเรียนก็สามารถนำระบบนี้ไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์นะครับผมก็เอาระบบนี้มา แปะไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนให้ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนได้เข้าไปตรวจสอบได้เลยหรือว่าโรงเรียนใดนะครับที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับก็ สามารถใช้ เว็บไซต์ที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีของ Google นะครับมาเป็นตัวช่วยในการดำเนินการเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนที่ ลองทำตามดูนะครับท่านจะสามารถนำระบบตรวจสอบผลการเรียนที่ผมจะพาดำเนินการนี้ ส่งต่อไปยังผู้ปกครองให้ผู้ปกครองนักเรียนหรือว่านักเรียนนี่สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการเรียน ได้เลยนะครับซึ่งจะมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรนั้น มาลองทำตามกันดูนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่โปรแกรม SchoolMIS ของโรงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทดสอบดูก่อนนะครับเข้าไปที่ระบบ SchoolMIS นะครับซึ่งแต่ละเขตพื้นที่ก็จะมี URL หรือว่าลิงก์แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นลิงก์ของสวป.กาฬสินธุ์เขต1นะครับจะสังเกตดูตรงนี้นะครับรหัส สำนักงานเขต4ตัวนะครับจะแตกต่างกันไปแต่ละเขตพื้นที่นะครับเมื่อเข้ามาก็ เข้าสู่ระบบ เราจะเข้ามาพบกับหน้าตาของระบบโปรแกรมนี้นะครับ ส่วนอื่นเราอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ อาจจะเป็นหน้าที่ของคุณครูที่รับผิดชอบ นะครับ ให้ท่านคลิกที่ฟันเฟือง 3 ตัวนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ลงมาที่ เมนูที่ชื่อว่าประกาศผลการเรียนนะครับคลิกที่ปุ่มประกาศผลการเรียนนะครับ มันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับท่านสังเกตดูทางด้านขวามือนะครับ นี่เห็นไหมครับ คัดลอกโค้ดนี้ไปใส่หน้าเว็บโรงเรียนของท่าน ดีมากเลยนะครับ ระบบนี้ จะสร้าง โค้ดให้เราสามารถนำโค้ดนี้ไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียน หรือว่า เว็บไซต์ของ Google Site ที่เราจะ ดำเนินการทำต่อไปนี้นะครับ นี่สามารถทดสอบพรีวิวได้นะครับ ใส่ เลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนลงไปนะครับ ลองค้นหาดูนะครับ เห็นไหมครับ ระบบนี้เขาก็จะ ให้เรา ทำการดาวน์โหลดไฟล์ PDF นะครับ มันจะแสดงผลเป็นไฟล์ PDF รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว มันก็จะเป็นรูปแบบของการแสดงผลแบบปพ.6 ของนักเรียนโรงเรียนเรานี่แหละ มันจะดึงข้อมูลที่คุณครูหรือว่าโรงเรียนดำเนินการกรอกไว้ในโปรแกรม SchoolMIS มาแสดงผลในรูปแบบของไฟล์ PDF เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำเว็บไซต์ใหม่ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปกรอกข้อมูลหลาย ๆ ครั้ง ข้อมูล ก้อนเดียวที่เรากรอกในโปรแกรม SchoolMIS เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้ผู้ปกครองสามารถดูผลการเรียนของโรงเรียนผ่านทางออนไลน์ได้ ดีไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ในส่วนของการดำเนินการนะครับ รูปแบบของการทำจะมีหลายขั้นตอน แต่ว่าเชื่อแน่ว่าถ้าท่านมี พื้นฐานของคอมพิวเตอร์อยู่ มันจะไม่ยากนะครับสามารถทำตามได้เลยอย่างเช่นของผมนะครับ โรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์ ผมมีเว็บไซต์ ของโรงเรียนเป็นของตัวเอง URL นี้นะครับ ผมก็ นำ source code ที่ได้จากโปรแกรม SchoolMIS ตรงนี้นะครับ มาแปะในหน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ มันก็จะแสดงผลในรูปแบบนี้ ผู้ปกครองนักเรียนก็สามารถกรอกเลขประจำตัวประชาชนของลูกหลาน หรือว่านักเรียนสามารถกรอกเลขประชาชน 13 หลักของตัวเอง และก็สามารถตรวจสอบผลการเรียนผ่านหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนได้เลยนะครับ ส่วน โรงเรียนใดที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดำเนินการจัดทำ นะครับ วิธีการทำตามช้าๆนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา1แท็บแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยท่านต้องมี User ของ Google เป็นของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ผมเชื่อแน่ว่า ทุกท่านน่าจะมีเนาะ คลิกเข้าสู่ระบบนะครับอันนี้ของผมเข้าสู่ระบบแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ Google App ของ Google นี่นะครับ ตรง 9 จุด ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านเลื่อนหาแอปของ Google ที่มีชื่อว่า Site นะครับเนี่ยครับ Site เห็นไหมครับ หรือว่า ถ้ามันไม่แสดงโชว์อยู่ตรงนี้ให้ท่านพิมพ์ URL site.google.com ตรงนี้ลงไปในช่อง URL นะครับมันก็จะขึ้นมาที่ไซต์ ของท่านเองนะครับ ของใครของมันนะครับ บางท่านเคยทำไว้แล้วมันจะมีหลายๆไซต์แบบนี้ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่เคยดำเนินการจัดทำ Google Site มันจะว่างเปล่านะครับจากนั้นนะครับวิธีการ ให้ท่านคลิกที่บวกนี่ครับ เริ่มทำเว็บไซต์ใหม่ กดที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้าเว็บไซต์ใหม่ที่เรากำลังจะดำเนินการจัดทำนะครับ ขั้นตอนการจัดทำนั้นไม่ยากเลยชื่อของหน้าครับเนี่ยครับ ปรับ แต่งเปลี่ยนชื่อของหน้าผมจะตั้งชื่อว่า ระบบ ตรวจสอบ ผลการเรียน ออนไลน์ โรงเรียน ดงน้อย สงเคราะห์สพป.กาฬสินธุ์ เขต 1จากนั้นเราสามารถทำการตกแต่งได้นะครับเนี่ยฟอนต์เราจะเลือกรูปแบบไหนนะครับมีฟอนต์ปรับเปลี่ยนฟอนต์ ผมจะเลือกฟอนต์มาตรฐานก็คือไทยสารบัญนะครับ เมื่อเลือกฟอนต์ได้แล้วนะครับทำการเปลี่ยนขนาดนะครับ ขนาดไหนที่เราต้องการนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะนี่เห็นไหมเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนอะไรได้ตกแต่งได้ แต่ผมจะไม่แนะนำเยอะนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของการทำ หัวของเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์นี้เราก็ Copy นี้ไปได้นะฮะ ตั้งชื่อเว็บไซต์นี้ว่าอย่างไร เห็นไหมครับ เปลี่ยนชื่อเว็บไซต์แล้วเห็นไหมครับ ด้านบนมันจะเปลี่ยนเป็นชื่อของเว็บไซต์เรา นะครับ เราจะใส่ภาพด้วยไหมครับ นี่สามารถเปลี่ยนภาพพื้นหลังตรงนี้ได้นะฮะคลิกที่คำว่าเปลี่ยนรูปภาพ ถ้ารูปภาพเรามีอยู่แล้ว เราก็เลือกรูปภาพ แต่ถ้ายังไม่มีก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ ผมมีรูปภาพหนึ่งที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับหาไว้ท่านก็ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แต่ระวังเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับคลิกหนึ่งครั้งอันนี้เป็นการทดสอบเห็นไหมครับมาแล้ว เริ่มมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเว็บไซต์แล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นนะครับให้ท่าน คลิกที่ เมนูที่มีชื่อว่าฝังที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้ครับเห็นไหมครับฝังนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมันจะมีแท็บอยู่2ตัวนะครับก็คือใช้ URL หรือว่าฝังโค้ดในที่นี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ใช้งานการฝังโค้ดนะครับซึ่งโค้ดเราจะเอามาจากไหนครับ ก็เอามาจากโปรแกรม School MIS นี่แหละเห็นไหมครับเนี่ย Copy มากลับมาตรงนี้นะครับแล้วก็ วางโค้ดนะครับ เห็นไหมครับโค้ดจากโปรแกรม School MIS จะมาอยู่ที่เว็บไซต์ของเราแล้วตอนนี้ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ท่าน ที่ ไม่สามารถเข้าสู่ระบบ School MIS ได้ท่านอาจจะไม่มีรหัสหรือว่าท่านไม่ใช่ผู้ดูแลโปรแกรม School MIS เขาไม่ให้ไม่เป็นไรนะครับให้ท่าน Copy โค้ดที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมจะแปะโค้ดนี้ไว้ที่ด้านล่างของคลิป YouTube คลิปนี้นะครับ วิธีการท่านก็ไป Copy โค้ดนั้นมาวางลง ที่นี่แหละนะครับ จากนั้นมันจะมี ที่ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นของโรงเรียนท่านอยู่แค่2ที่เท่านั้นในโค้ดนี้นะครับ ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าในโปรแกรม School MIS เลยก็ได้นะครับวิธีการ เปลี่ยนจุดที่1คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับ A4601 เป็นรหัส4หลักของสำนักงานเขตกาฬสินธุ์เขต1ท่านต้องไปหาดูว่ารหัสสำนักงานเขตของท่านเป็นรหัสใด ก็เปลี่ยนไปตามรหัสในที่นี้ผมจะใช้4601นะครับ จุดที่2ที่ท่านจะต้องทำการเปลี่ยนก็คือจุดนี้ครับ อันนี้เป็นรหัสสมิธ8หลักของแต่ละ รหัสสมิธ8หลักของแต่ละโรงเรียนซึ่งจะ ไม่เหมือนกันนะครับของโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์4601 0065นะครับของโรงเรียนท่านคือเลขใดท่านก็เอารหัสสมิธ8หลัก มาใส่ลงไป ถ้าท่านไม่ทราบรหัสสมิธ8หลักทำไงครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ครับค้นหา ผมยกตัวอย่าง โรงเรียนขมิ้นราชสงเคราะห์เนี่ยครับคลิก แล้วก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ ของระบบ EMIS ครับเนี่ยครับเขาจะแสดงไว้ให้หมด รหัสต่างๆของแต่ละโรงเรียน นะครับท่านก็คัดลอกเนี่ยครับคัดลอกรหัสสมิธ8หลักนะครับ ไปเปลี่ยน เห็นไหมครับ แค่นี้เว็บไซต์จะแสดงผลการเรียนของโรงเรียนขมิ้นราชสงเคราะห์ ลองทำตามนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รหัสของโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์เพื่อแสดงตัวอย่างให้ท่านดูก่อนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ละโรงเรียนแต่ละเขตพื้นที่สามารถเปลี่ยน รหัส4หลักของเขตพื้นที่และก็รหัสสมิธ8หลักของโรงเรียนแค่2จุดนะครับเว็บไซต์ที่เรากำลังดำเนินการก็จะแสดงผลการเรียนของโรงเรียนนั้นๆนะฮะ เสร็จแล้วนะครับแค่นี้คลิกที่คำว่าถัดไปครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับการแสดงผล จากนั้นคลิกที่คำว่าแทรกครับโค้ดที่เรานำมามันก็จะมาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์แล้ว เราทำการทำยังไงครับ จัดปรับแต่งให้มันสวยงามเข้ากับเว็บไซต์ของเราครับจากนั้นนะครับ วิธีการขั้นตอนเราควรที่จะ แสดง ส่วนของคำอธิบายในการใช้งานระบบ นี้เพื่อให้ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนได้เข้าใจนะครับ ท่านอาจจะพิมพ์เป็นข้อความก็ได้ท่านนำคลิกที่กล่องข้อความครับ คลิกที่กล่องข้อความ จากนั้นพิมพ์ลงไปนะครับ ขั้นตอนการใช้งาน ระบบ ท่านอาจจะเขียน 1 2 3 4 เป็นขั้นตอนอย่างไรก็ได้นะฮะ ในที่นี้นะครับผมจะ ขออนุญาต ใช้รูปภาพที่ผมดำเนินการทำอยู่แล้วนะครับคลิกที่รูปภาพ จากนั้นเลือกที่คำว่าอัปโหลดนะผมเตรียม ขั้นตอนการใช้งานไว้แล้วเป็นรูปภาพนะครับ เห็นไหมครับ คลิกที่แทรก ขยาย ให้มันพอเหมาะนะครับขนาดพอเหมาะ เห็นไหมครับวิธีการใช้งานระบบตรวจสอบผลการเรียน นี่ครับ ส่วนของการตกแต่งส่วนอื่นเราอาจจะนำภาพอาจจะนำอะไรมาใส่ในหน้าเว็บไซต์นี้ของเราก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะแนะนำแค่ในส่วนของการทำงานระบบ แค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จหรือยังครับ ตอนนี้ การจัดทำเว็บไซต์ของเราถือว่า ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้น เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราต้องเผยแพร่เว็บไซต์นี้เพื่อให้ บุคคลอื่นสามารถเข้าถึง หน้าเว็บไซต์นี้ของเราได้นะครับวิธีการก็คือให้ท่านนำเมาส์มาคลิกที่ปุ่มที่ชื่อว่าเผยแพร่ที่อยู่ด้านบนนะครับจากนั้นนะครับ เขาจะให้เราทำการใส่ ชื่อของเว็บไซต์ หรือว่า URL ของเว็บไซต์ที่เราต้องการสังเกตดูนะครับตรงนี้ชื่อเว็บไซต์นี้มันจะ ต่อท้ายคำว่า view นะครับซึ่งเราใช้งานฟรีเนาะมันอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ผมจะขออนุญาตตั้งชื่อเป็นเกรด DNK เกรด DNK ก็คือดงน้อยสงเคราะห์มันเป็นตัวย่อนะครับ ถ้าชื่อเว็บไซต์ที่เราตั้ง มันไม่ซ้ำกับใคร มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกลักษณะนี้ แต่ว่าถ้ามันซ้ำมันจะเป็นสีแดง มันจะไม่ให้พวกเราคลิกที่คำว่าเผยแพร่นะครับ สังเกตดู ท่านก็ตั้งชื่อจนกว่ามันจะเป็นสีเขียวอนุญาตแบบนี้นะฮะนี่คือ URL ของเว็บไซต์เราครับ จากนั้นทำยังไงครับ คลิกที่คำว่าเผยแพร่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มเผยแพร่เสร็จแล้ว เราจะ เข้าใช้งานเว็บไซต์ของเราอย่างไรครับให้ท่าน คลิกที่นำเมาส์มาคลิกที่คำว่าคัดลอกลิงก์ของเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คัดลอกลิงก์ครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ครับ แล้วท่านก็สามารถนำลิงก์นี้ ส่งต่อไปที่ กลุ่ม LINE หรือว่าเอาไปโพสต์ที่ Facebook ของโรงเรียน หรือว่าส่งเป็นข้อความไปให้ผู้ปกครอง หรือว่าประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน เขาเข้าถึงลิงก์นี้นะครับผมจะขออนุญาตทดสอบก่อน คลิกวาง จากนั้นกด Enter นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เว็บไซต์ที่เราดำเนินการจัดทำเมื่อสักครู่นี้ คนที่มี URL ก็สามารถเข้าตรวจสอบผลการเรียนของโรงเรียน ของเราได้แล้วลองทดสอบดูนะครับว่าระบบของเราจะใช้งานได้ไหมคลิกที่ช่องค้นหานะครับ จากนั้นใส่เลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนลงไป นะครับ ทดสอบดูแล้วก็คลิกที่ปุ่มค้นหา เห็นไหมครับ เขาจะ เปิดไฟล์ PDF จาก โปรแกรม SchoolMIS ขึ้นมาให้พวกเราบันทึกลองคลิกที่ปุ่ม Save นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดดูครับ นะเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำ ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ